สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เดินผ่านมาต้นขนุนนะคะ พอดีได้ขนุนไปลูกนึง ก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเดี๋ยว ด้วยเหตุที่บ้านเราส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรหรือว่าบ้านทั่วไปค่ะ อย่างน้อยก็ต้องมีขนุนไว้สักต้นสองต้นนะคะ แล้วก็ขนุนที่นิยมปลูกกัน ก็ส่วนมากก็จะเป็น ถ้าเป็นเขาเรียกว่ายวงสีเหลือง มันมีอยู่2ชนิดใช่ไหมคะ ยวงสีแดงกับยวงสีเหลือง แต่ส่วนมากแล้วบ้านเราจะปลูกก็ยวงสีเหลืองที่อาจจะขึ้นง่ายกว่ายวงสีแดง แต่เดี๋ยวนี้ ทุกคนก็เริ่มนิยมปลูก ไอ้ขนุนที่มียวงสีแดงๆอะค่ะ ที่เขาเรียกว่าแดงสุริยา ซึ่งตัวนี้คุณสมบัติของขนุนเนี่ยค่ะ มันเขาเรียกว่าทั้งเหมาะแล้วก็ทั้งเป็นที่นิยมมากๆ เพราะว่าจะเป็นแนวหวานกรอบ หอม แล้วก็ไม่ค่อยมียางขนุนนะคะออกมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เพราะว่าของหนูนาก็มีอยู่ต้นหนึ่งเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะขนุนของหนูนา เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นหนูนาก็จะปอกไปเรื่อยๆ แล้วก็อธิบายเพื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ดูเนื้อขนุนเพลินๆไป แล้วก็ฟังประโยชน์จากขนุนไปนะคะ จากที่ศึกษามาหลายๆเพจนะคะ ลักษณะเด่นของขนุนก็มีอยู่2สายพันธุ์หรือว่า2ชนิดนะคะ ชนิดที่มีเนื้อหรือว่าเขาเรียกว่ายวงสีเหลืองกับยวงสีแดงจำปานะคะ ก็มันจะสีส้มๆคล้ายเปลือกหมากสุกอะค่ะ โดยก็คือตอนนี้อยากจะนำเสนอ ก็ เนื้อสีแดงส้มนะคะ ก็คือเรียกว่าแดงสุริยา จากทั่วไปก็ถือว่าเป็นสุดยอดขนุนเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามีสีสวย เนื้อหนาแข็งกรอบหวานหอม เกษตรกรเดี๋ยวนี้ก็ชอบปลูกกันนะคะ หนูนาจะไม่พูดถึงลักษณะของพวกรูปพรรณสันฐานพวกนู้นแล้ว แต่ว่าหนูนาจะมาพูดถึงลักษณะเด่นของขนุนพันธุ์นี้ดีกว่านะคะ โดยรวมแล้วก็จะหมายถึง คนที่ชอบกินขนุน อย่างเราๆนี่แหละก็ชอบรับประทานมาก ในท้องตลาดอาจจะมีน้อย ก็หนูนาก็เดินก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะคะ ก็จัดเป็นขนุนพันธุ์เบา เบาก็คือหมายถึงว่าปลูกระยะสั้นค่ะ ติดผลเร็วก็ประมาณ3ปีก็จะมีผลรุ่นแรกออกมาให้เราได้กินแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือปีหนึ่งอย่างน้อยก็2ครั้ง แต่ว่าเขาก็จะติดตลอดปีแล้วค่ะ ก็จะมีลูกตลอดปี พอรุ่นนี้ หมดไปก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ส่วนการขยายพันธุ์นะคะ เกษตรกรก็จะใช้วิธีการติดตานะคะ แล้วก็จะเพิ่มรากแก้วด้วย เพราะว่ามันจะก็เรียกว่าอะไรล่ะ รากแก้วจะทำให้ทน คือทนต่อ ฤดูแล้ง ทนต่อโรคต่างๆได้นะคะ แล้วก็มันจะทำให้โตเร็วโตง่ายด้วย ยวงของขนุนก็จะไม่ค่อยเป็นโรคสนิมอะค่ะ เนื้อไม่เสีย ก็จะเป็นลักษณะเด่นของขนุนพันธุ์นี้เลยแหละค่ะ แล้วก็บอกว่ามีดีกรีชนะเลิศ 1 2 3 ติดต่อกันด้วยที่ ปราจีนบุรีนะคะ ที่เขาประกวดกันนะคะ หลายๆปีถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปตามดูได้นะคะ ขนุนตัวนี้นะคะก็คือทั้งขนุนพันธุ์แดงสุริยาหรือขนุนพันธุ์อื่นนะคะเขาบอกว่าประโยชน์มากมายเลย ที่เขาดูมาก็ประมาณเขาบอกว่าตั้ง 32 อย่างนะคะ อย่างเช่นว่าพวกแก่นหรือราก ใช้บำรุงโลหิตบำรุงเม็ดเลือดแดงบำรุงให้หัวใจชุ่มชื่น ส่วนเมล็ดของเขานะคะ มีวิตามินซีสูงต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันมะเร็ง แล้วก็แก้กระหายน้ำอันนี้คือแค่เมล็ดในมันนะคะ ที่หลังจากเรากินเนื้อพวกนี้หมดแล้วค่ะ เราก็จะเอาเมล็ดของขนุนเนี่ยมาต้มกินนะคะ เพื่อนๆดูลักษณะสิคะ เนื้อหนาแดงสดน่ากินมาก ดูตัวนี้ไม่ค่อยมีเม็ดเลยค่ะ เม็ดแต่เล็ก แล้วก็เนื้อจะหนาแล้วก็น่ากินมากเลยแหละ แล้วก็ไอขนาดไอ เขาเรียกใยมันเลยยวงเล็กๆเนี่ยค่ะ ยังมีแบบว่า เนื้อหวานเลยนะคะ หนูนาก็เลยดึงมาไว้กินด้วย เพื่อนๆทั้งฟังแล้วก็ทั้งดูเนื้อหาเพลินไปเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะที่บ้านหนูนาก็มีอยู่ต้นเดียว ก็คือต้น ยวงสีเหลืองนะมี2ต้น แล้วก็แดงสุริยาที่ยวงสีค่อนข้างจะแดงส้มอะค่ะ มีอยู่ต้นเดียว ดังนั้นเดี๋ยวหนูนาก็จะใช้เม็ดตัวนี้ค่ะ ที่เหลือจากเรากินแล้วอะค่ะ ก็จะเอาไปเพาะไว้ แล้วก็จะลองตอนกิ่งดูนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าตอนกิ่งแล้ว มันจะได้ผลดีกว่า หนูนามีกิ่งมี น่าจะตอนได้อยู่ เดี๋ยว หนูนาตอนกิ่งแล้วก็ได้ผลยังไง เดี๋ยวหนูนาจะมาแจ้ง แล้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้หนูนาต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ